สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ผักอะไรเอ่ยที่ทำชาได้นะคะ ผักอะไรเอ่ยน้องน้อย สวัสดีเพื่อนๆกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องน้อยผักอะไรคะเนี่ย
ผักผักเชียงดาจ้ะ
ผักเชียงดานะคะ ผักเชียงดาเนี่ยนะคะ ก็ส่วนมากก็จะ ก็จะทางทางภาคอะไรนะ ทางภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นอาหารท้องถิ่น อาหารท้องเมือง พื้นเมืองของเขาเลยอะนะคะ แล้วก็ผักเชียงดาเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือนะคะช่วยเป็นยาระบายขับถ่ายนะคะ อืม สรรพคุณของเขานะคะ อ่า น้องน้อยก็หั่น แล้วน้องน้อยหั่นเสร็จแล้วเป็นชิ้นๆ น้องน้อยเอาไปทำอะไรต่อคะเนี่ย
เอาไปอบค่ะ
อ๋อเอาไปเข้าเครื่องอบนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ น้องน้อยก็อบ อบด้วย ด้วยเครื่องแสง แสง อ่า เขาเรียกว่าอะไร เครื่องโซลาร์เซลล์นะคะ เนี่ยค่ะ น้องน้อยก็เนี่ยก็เอาเข้า เนี่ยเข้าอะไรคะ เข้าตะแกรง
ข้าวตะแกรงจ้ะ
อ่า อ่า เอาผึ่งในตะแกรงนะคะ ผึ่งในตะแกรงบางๆ เกลี่ยให้ทั่วนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวน้องน้อยก็จะเอาไปเข้าเครื่องอบนะ แล้วเครื่องอบอันเนี้ยก็สะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรา เอ่อ อย่างฝนตกหรือไม่มีแสงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ เอ่อ ไฟฟ้าเสียบปลั๊กเอานะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แดดดีๆอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ เราก็เอามาเจอนะคะ เนี่ยแสงพระอาทิตย์เนี่ยได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามน้องน้อยมาดูเครื่องค่ะ ค่ะ น้องน้อย อันนี้น้องน้อยใส่กี่กระจาดแล้วคะเนี่ย
ใส่นี่ก็จัดแรกแล้วก็จัดที่สอง
อ๋อ โอเคค่ะ นะคะ ก็ดูน้องน้อยทำนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ผักเชียงดา แล้วเอามาชงเป็นชา นะคะ ชาเขียวทุกชนิดนะคะ เพื่อนๆ มันจะช่วยล้าง ล้างสารพิษได้เลยนะคะ อ่า น้องน้อยปิดตะแกรงหรือยังคะ น้องน้อยเปิดไฟแล้วน้องน้อยยังไม่ปิดตะแกรงนะคะ ตะแกรงข้างล่าง อ่า น้องน้อยอย่าลืมปิดนะคะ อ่า ทุกครั้งจะต้องปิดตะแกรง อ่า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็นตู้อบของแสงโซลาร์เซลล์นะคะ อืม
โอเค
อ่า อันนี้วันนี้ไม่ค่อยมีแดด น้องน้อยก็เลยทำอะไรคะ เสียบอะไรคะเนี่ย เสียบปลั๊กอยู่
เสียบปลั๊กปลั๊กอยู่ค่ะ
อ่า แล้วก็เปิดไฟ
อบ
อันนี้ก็อบนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเชียงดา นะคะ นี่ นะ ที่น้องน้อยทำนะคะ อ่า น้องน้อยเอาในกระมังขึ้นมาโชว์หน่อย หั่นต่อ น้องน้อยบอกจะเอาเก็บกลับไปบ้านหั่นต่อค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ค่ะ เช้ามาก็ชงนะคะ เนี่ยค่ะ ผักใบเขียวทุกชนิดเนี่ยนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีสารคลอโรฟิลอยู่ใน ในตัวผักเนี่ยนะคะ คลอโรฟิลสีเขียวมันก็ช่วยในการล้างพิษในร่างกายอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักในสวนบ้านยายมดอ่ะนะคะ อ่า น้องน้อยก็หุยเล่หุยหั่นต่อค่ะ นะ ประโยชน์ ประโยชน์ของผักเชียงดานอกจากเอามาทำชาแล้ว เอาไปผัดไข่ได้ไหมคะน้องน้อย
ได้จ้า
อ่าแกงกับปลาป่นได้ไหมคะโอ้
ได้ค่ะ
เมนูหลากหลายค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ ขอบอกนะคะ เพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ